อืม อืม อืม
อืม อืม ป๊าด คำใหญ่พี่น้องอย่าว่าน้องจ๋าเด้อจ้ะ
โอ้ยปุ่นล่ะ
ป๊าดไข่แหม
โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
ปลาเด้อพี่น้องครับมากินตำปลาหางหมูทอดกรอบน้ำกันพี่น้องอู้ยพี่น้อง นะ โอ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับมาพี่น้องครับวันนี้ได้ ตำปลา กินกับหมูกรอบกันพี่น้องครับเอาแซ่บๆพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันครับเอา ไปผู้ใดมักตำมาทั้งพี่นะครับพี่น้องเด้อมาทั้งไก่ทั้งไก่มาเด้อครับผม
มาจ้ะ
เอาเลยลูกเอาเลยเอาก่อนเอาก่อน
หางหน่อยๆนี่
กรอบบ่มึงกันนะ
อืม ฮะ
โอ้ยสุดยอดเท่านั้น
อืม
บาทุ ใส่กันนะ อืม อืม อืม
อืม
เรียกน้ำย่อยพี่น้อง
มันก็ไงค่ะมันก็ มันไก่งอยค่ะ
มาพี่น้องมา เนี่ย สิ่งที่เก่า
อ้า
พี่น้อง
เข้าตา หญิงแล้วรับต่อห้อง
ต้องจ่ายบริหารให้พี่น้องเด้อ
เข้าตาบ่ให้ห้องก็ไล่เติบแล้ว แสบบ่ลูก
แบบนิดนึงแสบนิดนิด
เอาอันนี้
no content ด้วยจ้ะเนี่ย
พวกบอกหลัก
เอาน้ำชุบ
มันบ่ค่อยแสบปากมันเศร้าเหรอ
ๆก็บ่
จ้ะ
กลับมา
ค่ะ
เรื่อง ปูหน้าดองคนของแพทคือเขากินก็แพทครับ
มันปู
นี่กินบ่นี่ ป๊าดเนี่ย จะขึ้นอยากน้ำบ่
อยากกินมันปู
ทักเลยครับจองกินก็แพทนี่ อุ้ยอ้วนหอม
แซ่บพี่น้อง
เป๋ย มันยังแซ่บข่อยหรือว่าอันแซ่บ อืม อืมยิ้มหวานจ้วยเลย
ลุงเป็นยังไงอ่ะ
ถามเพิ่นเป็นหยัง มันเหนียวบ่เดี๋ยวนี้
อืม
กินบ่เป็นบ่เพิ่นเนี่ย อืม
หางหน่อยหรือเปล่า อืม
อืม เนาะ
ป๊าด คำใหญ่พี่น้องอย่าบาลังแกได้จ้ะ
อืม สมพักขันบ่ได้พี่น้องสมพักยี่แหละขัน ตำปลาตัวมีสมพักได้พี่น้อง ปลูกที่เรายี่แหละปลูกเอง
อยากกินจิ้มปูบ้าง อืมตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
กระดองก็มีมันเนี่ย
อืม อุ้ย
น้องว่าอยู่
ใคร
<coughs> ช่วงนี้ก็สิมีเสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ
ครับ
นี่ผักบุ้งลวกผักบุ้งอยู่หนอง มีผักสุยางพี่น้อง
แมงวันมาลุง แมงวัน
กินรถเขามีหน้าที่กิน พี่น้องคนปัดซอยอยู่
บอก
หวานผักบุ้ง
อยากกินอะไรเนี่ย
ดูหรอกไปเลย
อืมจ้ะ อืม อืม
เป็นไง
หล่อไปเคิร์มคำเลย
ใช่หรอ
อืม
หลาดลงไปเลยพี่น้อง อืม อืม ถึงใจ
อืม
โอ้โหกรอบแห้งป่ะ
อืม
นี่กินลูกฮะเครื่องนี่ได้หลายพี่น้องขันตำปลาเนี่ย มันอย่างน้อยบาทนี่ <laughs> ตำปลาในเครื่องต้องได้หลายพี่น้อง เอาหัวเราอยู่ผู้เดียวเมีย
เขาเองบอกว่าอย่าให้หัวเราะอยู่
นี่มาก ม้วน
ครับ
อืม อืม ลุง ค่ะ ค่ะ
ใครกินน้ำดิล่ะ
เออแค่
โอ้จ้า ไหม
เอาเลยค่ะ
มันหงของแซ่บ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง
บู๊ย
ไข่เหลือง
เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งเนี่ย
เอาพี่น้องเบิ่งบ่เห็นบ่เห็น โอ้
นี่ล่ะ
ปาด แพทเอ้ยโอ้ยคือตัวใหญ่มันดีแท้เนาะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยข้าวเหนียวจ้า
โอ้ยแซ่บแพท มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พูดตัวใหญ่นะของแพท
ใครอยากกินทักไปหาเพจกินกับแพทได้ด้วย บู
ไม่ได้ตัวไข่ๆเนาะ
คุณจะอยากกินวะ โอ้ปุ่นล่ะ
ป้าดไข่แหม่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อื
ม จับ
ตัวนี้ออกได้นี่ อ้อมพัง
เนี่ย
มันกินเบิดเหรอ
เนี่ย
เอาบ่
ตำปลาใส่ปูหน้าดองแซ่บพี่น้อง หลายๆม่วนหลด คำใหญ่ๆ
อืม อืม
อืม แซ่บพี่น้อง ไปไม่ลูกเลยหางหนึ่งเอาไหม
บ่จ้ะ มันเขียว
แซ่บพี่น้อง ตาอิ่มแล้วมึง คำใหญ่หนึ่ง
มันจะกินไปสองครั้งเนาะ
ใส่ไปหลายหนึ่ง ทำเงิน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันครับ ผมที่เล่าเนี่ยเขากันแห้ง
อืมกินผักชีลาว หึงหึงหึง
เข้ากัน แต่ดีที่ยังเนาะ
ลอง รู้ หอมยัง
แซ่บอ่ะ ปูนาดองแซ่บ
ไม่รู้
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ยิ้มไปเซเวอร์แล้วน้องจ้า Channel น้ำเด้อพี่น้องครับผมเลยมาฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับลาสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ